เอาละครับผมก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ในคลิป Reaction Skibidi Toilet เจ็ดเก้าภาษามาไงไม่รู้ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย อืม เห็นปุ๊บเลยอัดเลยครับโหดเกิน อ่ะในที่สุดก็มานะครับผมแป๊บหนึ่งขออนุญาตเตรียมตัวก่อนครับ เอ๊ะมันมีแทรกเสียงด้วย แต่มันไม่มีภาษาไทยนะ ผมอยากปรับเป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็ว่าทำไมใช้เวลานาน <coughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องราวกัน เรื่องราวที่แล้วก็คือเราวิ่งเข้ามาแบบเขาเรียกไงนะ วิ่งเข้ามาฐานทัพข้างล่างนะใช่ไหม อ่ามา แล้วยังไงต่อหลังจากเนี้ย <coughs> ว่าแป๊บหนึ่ง อ่า มีคนนอนนี้อยู่ฮะ วีลาทีวีแมนใช่ไหมโอ้ยได้ไอ้งูด้วยละนะครับ ก็คือไอ้ทีวีแมนมันโผล่มาใช่ไหม ไม่มีที่เหลืออีกแล้ว เหมือนว่าไม่มีที่ให้หนีแล้วนะครับ หายนะกำลังมาแบบนั้นนะนะครับ เอาครับ การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วครับทีนี้ ยังไงต่อครับ โอ้โห เป็นฝั่งเอสโอครับ ได้เปรียบมากกว่าครับ ในการทำประตูครับ ไม่ใช่ โอ้โห สีสันสวยดีนะผมว่า มาครับ เริ่มลุยกันแล้วครับ ทั้งคู่เลยครับตอนนี้ อ่าฮ่า <laughs> โดนแตกครับเรียบร้อย อ้าว ไม่ตายทีครับ เอา หนีก็ได้นะออกไปจากที่นี่ ไปตะ โอ้โห บุกโผล่มาอีกครับ อ่า ตากล้องเรา เรียบร้อย ไหม ผมว่าไม่ อืม โอ้โห เออ กำลังจะถามเลย ทำไมในแปลไทยมันเขียนผ้าพันคอวะ เดี๋ยว อือฮึ อ่า เออมันเป็นเขาเรียกไงมันเป็นซอกอะนะครับผม เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ย อ้าว อ๋อ น่าจะเป็นเครื่องติด ไอ้เขาเรียกไง เครื่องติดตามเลยอะไรสักอย่างเนี่ย อ่า เอาง่ายๆก็คือเรา เราต้องมาทำลายเครื่องติดตามอะเนาะ อันนั้นอะไรอ่ะนะ โอ้โอย มองไม่เห็นนะครับผม แต่น่าจะเครื่องติดตามมาแหละ โอ้โห โอ้โห มันยังไม่จบอีกวะเฮ้ย ไอ้ไอ้ One Man of Doom เนี่ย เขาเลยใส่ วี โอ ดี ใช่ไหม อุ้ย คว้างกลับเลย อ้าว แล้วไปชาร์จพลังนะ ทุย ไปชาร์จพลังให้มันนี่หว่า โอ้โห โอ้โห ท่าไม่ดีเลยครับ มันมีดาบด้วยอะเนาะ ตอนเนี้ย เออ มัน มันมีอยู่แล้วแหละ โอ้ย อะไรเนี่ย แสบตา ฉันเป็นพระเจ้าที่นี่ จริงเปล่าไม่เชื่อได้ไหม อืม ภาพตัด อ่าครับ ภาพตัดมาอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ไม่น่าถามว่าโอเคไหมนะครับ โอ้โห ยังปากแซบเหมือนเดิมครับ แค่รอยขีดข่วนนิดหน่อย สุดจริงๆครับผมว่า อ่า เราโผล่กันมาที่ เอ่อ Speaker Base ใช่ไหม ก็คือฐานทัพของฝ่าย Speaker นะครับผม จะเรียกมั่วเลยเมื่อกี้ ไม่ ไม่ ไม่รู้จะเรียกอะไรนะ ไม่คุ้นชินหูอะ เล่นในเกมฟุตบอลหลอนมาแล้ว อ่ะฮะ ฮะ เดี๋ยว เวลามูเมนตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่เมื่อกี้ หลายตอนที่แล้ว ฮะ หรือว่ามันคือภาพลวงตาเราวะ โอ้โห อันนี้คือ พี โอ วี เราใช่ไหม นั่นน่ะ สรุปคือยังไม่ตาย เฮ้ย แล้วมึงหันไปดูอะไรกันอ่ะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เสียไททันสปีกเกอร์แมน มาแล้วครับ โอ้โห แสงสีแดงแจ้มาเชียว โอ้โห ผมว่าภาพตัดแล้วล่ะ อ่า เรียบร้อยครับ เขาพร้อมหรือยัง เกือบจะพร้อมแล้ว ถึงเวลาตอบโต้กลับจริงๆแล้ว มาเตะก้นส้วมกันเถอะ โอ้โห โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเริ่มจากตอนแรกเลยก็คือ ต่อจากความเร็วตอนที่แล้วที่ ไอ้ Bossman of Doom นะครับ บุกเข้ามา แล้วก็ต่อสู้กันนิดๆหน่อยๆอะเนาะ ไม่ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ เขาเรียกไงอะ คือ คือมันเน้นฉากต่อสู้นะ ช่วงประมาณ สาม นาที สี่ นาทีอะ แล้วก็ภาพตัดไปนะครับ มาที่สถานที่ของ เอ่อ ทหารทัพของฝ่ายสปีกเกอร์ ซึ่ง อ่า เราก็เห็นตามนี้เลยเนาะว่ามันเป็น ฐานทัพที่สวยนะ <chuckles> อ่า เอามองในความ อ่า มองในแง่ดีคือมันสวย แล้วก็สิ่งที่เราแปลกใจก็คือ Camera Movement ยังไม่ตาย ใช่ เราก็เห็นกันอยู่ว่ามันตายไปแล้วนะ เออ นี่ก็แปลก อาจจะเป็นภาพลวงตาเราหรือเปล่า อืม ซึ่งพี่แซนทิสบอกว่าเขาอยู่ตั้งนานแล้ว แล้ว แล้วอยู่ตอนไหนวะ นั่นน่ะดิ หรือว่าตอนปีชีพ เออ เราเบลอไปก่อน ไม่นะ เราก็เห็นฉากอันนั้นแล้วเบอร์ ไม่รู้อะเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พี่ไททันสปีกเกอร์แมนก็พูดขึ้นมาว่าไงนะ ขอเปิดเสียงก่อน ผมได้ยินนิดๆหน่อยๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือเสียงมันเหมือนแบบ อะไรอยู่แบบเนี้ย มันรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าเอา เอาหูมาใกล้ๆแล้ว มันได้ยินแค่ประมาณเนี้ย แป๊บหนึ่ง ขอฟังก่อน เนี่ยมัน มันเหมือนมันจะคำรามเหมือนกันนะ ซึ่งในช่วงสุดท้ายก่อนจะปิดฉากนะครับ เราเห็นเขาเรียกไงนะ เหมือนเห็นลำโพงขวาสองเนี่ย เออเขาเรียกสองลำโพงอะนะครับผม เห็นนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็ง่ายๆก็คือ มีโอกาสที่ตอนหน้าจะ เดบิวต์กลับมา เออเออกลับมาแหละ ไม่ไม่ไม่ต้องเดบิวต์ก็คือ comeback ง่ายๆ อืม น่าสนใจนะครับสำหรับตอนหน้า แต่ผมว่า ตอนหน้าจะ ผมว่าอาจจะท้ายปีเลย เพราะว่าใช้เวลาทำนานนะครับผม เท่าที่วิเคราะห์ก็น่าจะช่วงประมาณ เอ่อ ต้นธันวา ไม่ก็ปลายธันวา ไม่ก็ไปมกราเลยนะครับผม ก็ขึ้น อี พี แปดสิบ เอาง่ายๆก็คือจบเรียบร้อยแล้วสำหรับ เจ็ดสิบเก้า นะครับผม มาลุยกันต่อหลังจากนี้แหละ แต่ ผมไม่แน่ใจว่าหลัง เอ่อ การต่อสู้หลังจากเนี้ยว่ามันจะ เขาเรียกไงนะ มันจะ สนุกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม อืม อ่ะ เพราะฉะนั้น ไว้เจอกัน ตอน อี พี แปดสิบ แล้วกัน ไปแล้ว